และนี่คือการแข่งขันรอบสุดท้ายในรอบรองชนะเลิศ คุณทั้งสองคนจะต้องต่อสู้กันแบบตัวต่อตัว ซึ่งในรอบนี้จะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบ final
เพื่อให้สมศักดิ์ศรีกับการแข่งขันรอบสุดท้าย โจทย์ในครั้งนี้จึงมาจากเชฟมืออาชีพ ระดับแถวหน้าของเมืองไทย เขาจะมาให้โจทย์กับพวกคุณครับ
โอ้โห วันนี้จะเจอใคร หรือเชฟเอียนจะเปลี่ยนชุดมาทำอีก เชฟเอียน
ต้องเป็นเชฟมืออาชีพมาเท่านั้น แล้ววันนี้ไม่ง่าย
เชิญพบกับเชฟได้เลยครับ
เชฟป้อม
ค่อนข้างตื่นเต้น
เชฟป้อมเนี่ยคือบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในแบบไอดอลของติ๊บอะใน Iron Chef เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมนูเนี่ยมันจะเป็นเมนูอะไร แต่รู้แน่ๆว่ามันมันต้องโคตรยากอะ
ขอต้อนรับเชฟป้อม เชฟกระทะเหล็กอาหารจีน ร่วมสมัยผู้ที่คร่ำหวอดในวงการอาหารจีนมานานกว่า สี่สิบ ปี
ถ้าวันนี้อะไรที่เชฟป้อมเอามาให้ทำเนี่ยไม่ธรรมดาละเพราะว่าเชฟป้อมนี่คือเขาของจริง
โจทย์ในวันนี้เป็นเมนูอาหารว่างของจีนที่เป็นต้นตำรับดั้งเดิมมีมานานกว่าพันปี เมนูนั้นก็คือ
อะไรทอด
เผือกทอดสูตรดั้งเดิม
มันเป็นเผือกทอดมันไม่ใช่แบบติ่มซำที่เราถนัดอะ
เผือกทอดเคยทานอยู่คิดในใจลึกๆว่าอย่างน้อยๆพอทำได้แหละเพราะว่ามันเป็นของคาว
โอ้ my god บุญหัวแล้วนะที่ไม่ได้อยู่ในรอบนี้
กังวลแทนเพื่อนแล้วว่าจะทำยังไงทอดมันคืออะไรอ่ะ
เมนูเผือกทอดสูตรดั้งเดิมที่เราต้องการข้อแรกแป้งจะต้องสุกเหลืองทองกรอบฟูเหมือนต้นฉบับ ไส้ต้องมีปริมาณและรสชาติใกล้เคียงต้นฉบับ ข้อสุดท้ายน้ำจิ้มบ๊วยต้องมีความเข้มข้นมีรสชาติเหมือนกับต้นฉบับ
เผือกทอดผมรู้สึกว่าผม happy กับโดนัทนะ
เวลาขอเป็นสามชั่วโมงเหอะองค์ประกอบที่มันแบบ detail ขนาดเนี้ยชั่วโมงหนึ่งนี้คงพออ่ะ
มันยากอะรายละเอียดเยอะอะดีใจมากด้วยที่ไม่ได้แข่งอันนี้
โจทย์ค่อนข้างจะซับซ้อนขนาดนี้นะคะอยากจะขอให้เชฟป้อมสาธิตให้พวกเด็กๆดูหน่อยค่ะ
อย่างน้อยๆวันนี้มีเชฟป้อมเชฟกระทะเหล็กมาสาธิตให้เราดูก่อน
เอออย่างน้อยดีเข้ามาถึงรอบนี้เราได้เรียนรู้ระดับปรมาจารย์มาสอนแบบสักเมนูหนึ่งให้กับเราเรารู้สึกดีใจนะ
ขั้นตอนแรกนะครับต้องทำเผือกก่อนเราจะต้องปอกนะครับแล้วก็มาหั่นแล้วไปนึ่งในน้ำเดือดๆเผือกอยู่ในนี้เรามาทำขึ้นแป้งตังหมี่แป้งตังหมี่นี่นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
จดให้หมดค่ะจดให้ละเอียดที่สุดแล้วก็วาดรูปทุกๆอย่างให้มันดีที่สุด
เชฟอยากจะบอกว่าต้องให้แป้งเขาเนียนแป้งไม่เนียนเนี่ยเวลาทอดเนี่ยมันจะมีปัญหา
โอ้เชฟขยำไม่กี่ทีก็เสร็จ
เผือกที่เราเห็นดูหน้าตาดูไม่ได้มีอะไรเนี่ยทำไมยกอะไรมาเต็มไปหมดเลยสิบ สิบถ้วยอู้มันซับซ้อนนะ
นี่เราก็จะใส่เครื่องสดลงไปใส่กุ้ง หมูแดง
ส่วนผสมเยอะมากต้องละเอียดละเมียดละไมเพราะว่าอาหารจีนมันเป็นอาหารที่อยู่มายาวนานเป็นพันๆปีครับ
พอเราทำไส้เสร็จนี่เราจะมาทำแป้งเผือกทอด
แป้งเผือกที่อยู่ข้างนอกเนี่ยองค์ประกอบและส่วนประกอบมันมีเยอะมากใช้อินกรีเดียนที่มันเป๊ะพอสมควรเพื่อที่จะให้มันกรอบฟู
ถ้าเราไม่ได้มาเห็นวิธีการทำเราก็คงแบบคิดไม่ออกว่ามันมันทำแบบไหน
อันนี้นะฮะเราใส่ลงไปก่อน เราก็ใส่ไป นะฮะแล้วเราขึ้นมา
การทอดอะไม่สามารถทอดแล้วทิ้งไว้ต้องมานั่งค่อยๆให้มันฟูทีละจุด มันไม่ใช่แค่เผือกเอาไปทอดกับน้ำมันอะเป็นติ่มซำทอดที่ซับซ้อนมากครับ
ทุกขั้นตอนคือพลาดไม่ได้อะถ้าพลาดก็เท่ากับจบ
ว้าว
และนี่คือเผือกทอดสูตรดั้งเดิมที่คุณต้องทำให้เหมือนต้นฉบับ เชิญชิมได้เลยครับ
พอชิมเข้าไปเราโอ้โหแป้งมันแบบฟูรึบในปากแล้วไส้มันกำลังพอดีเลยอะ
ก็ได้ประสบการณ์จากโดนัทวางแผนมันก็คล้ายๆกันแค่เราต้องตวงมันให้ดีแล้วก็ skill ในการหั่นค่อนข้างเยอะพอสมควร
Haley Konya, H group.